เรื่องนี้นะครับถ้าคุณแสงทองเนี่ยนะครับเขาจะเอาเรื่องยายจี่จริงๆเนี่ยนะครับยายจี่เนี่ยจะโดนข้อหาอะไรบ้างจริงๆตอนนี้ยังไม่ได้ไปแจ้งตอนนี้ยังไม่ได้ไปแจ้งนะที่ผมกำลังพูดเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะไปแจ้งเมื่อไหร่ก็ต้องอยากให้ยายจี่นะครับที่เป็นต้นเรื่องมาคุยกับคุณแสงทองคุยที่ว่าคือคุยในบริบทที่ว่าต้องขอโทษเขาแล้วนะต้องปรับความเข้าใจให้เขาเข้าใจและเขาต้องให้อภัยนะไม่งั้นแล้วก็ยายจี่เนี่ยอาจจะถูกดำเนินคดีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา137ก็ได้นะครับผู้ใดแจ้งข้อความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงานซึ่งอาจทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหายระวังโทษจำคุกไม่เกิน6เดือนปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับต้องเข้าใจนะครับว่าการไปแจ้งความเนี่ยนะแม้เราไม่ได้แจ้งกล่าวหาว่าคุณแสงทองเนี่ยเอาลอตเตอรี่ไปก็จริงแต่เราไม่ได้ถูกลอตเตอรี่จริงแล้วไปแจ้งตำรวจทำให้ตำรวจเกิดความวุ่นวายสพอ.หนองปลืออำเภอหนองปลือจังหวัดกาญจนบุรีวิ่งวุ่นวายเอาตำรวจไปเอาหลักฐานตรงนู้นตรงนี้แล้วสุดท้ายบทสรุปมาตรงที่ว่าต้นขั้ว3อันที่แม่ค้าสลากเนี่ยเอามาให้ตำรวจตรวจเนี่ยปรากฏว่ามันไม่ถูกรางวัลที่1คนยืนยันคือกองสลากซึ่งเป็นคนถือลอตเตอรี่รางวัลที่1ว่าใครมาขึ้นไม่ขึ้นบ้างย้ำนะครับเขาไม่ได้ตรวจว่ามีคนขึ้นรางวัลครบหรือไม่ครบแต่เขาตรวจให้ละเอียดเลยว่าต้นขั้ว3ใบ3ใบเนี่ยมีรางวัลที่1หรือไม่ซึ่งปรากฏมันไม่มีไงครับพอมันไม่มีเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือยายจีมีความเสี่ยงมากที่จะถูกคู่กรณีดำเนินคดีในข้อหาแจ้งความเท็จครับมีโทษจำคุกไม่เกิน6เดือนปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและที่สำคัญยายจีอันนี้ยอมความไม่ได้แต่ข้อหาที่พี่แสงทองเขาจะไปแจ้งเนี่ยคือข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาจากกรณีที่ยายจีเนี่ยไปเป่าประกาศให้กับคนในหมู่บ้านเนี่ยเขาคิดว่าตัวเองเนี่ยถูกรางวัลที่1จริงและคุณแสงทองเนี่ยเอาลอตเตอรี่ไป12ล้านไอ้ตรงนี้นี่แหละครับที่มันเดือดร้อนที่สุด